สวัสดีครับ FC นะครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ลุงก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ FC เดินทางมาถึงบ้านกกอกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับ FC ฝนตกนะครับ บ้านกกอกฝนตกตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะครับ ควันขึ้นคุยๆอยู่นะครับ FC นี่ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC โอ้ สาวปาน <laughs> ลุงจะถอยหลังเข้าหรือเปล่านะครับ FC โอ้ พี่นุนะครับ FC
ยางมาจอบ จอบสามท่า
สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ นี่นะครับ ลุงมาถึงบ้านกกอกแล้วนะครับ FC มาด้วย <laughs> บ่าวนุนะครับ FC เข้าบ้านแล้วนะครับ FC
ว่าจะเข้าบ้าน มีคนก็เข้าบ้านไปแล้ว
มีคนก็เข้าบ้านไปแล้วนะครับ FC มีอะไรให้ลุงหรือเปล่าลุง เอาไหม เอาไหม กับพี่จิโกนะครับ สวัสดีครับ FC <laughs> มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จะมานอนนี่หรือเปล่าครับวันนี้
คืนนี้ไม่ได้นอนครับ
โอ้
ไม่ได้กลัวอะไรครับ กลัวพี่ช่างตั้มหลอกครับ
โอ้ นะครับ
มาขอสามช่ากับลุง
เออ
คณะสามช่ามาแล้ว
<laughs> เออ เดี๋ยวจะขอ เดี๋ยวจะขอสามช่ากับลุง เออ เขามีกฎหมายแล้วเนาะลุงเนาะ เออ เดี๋ยวมีความผิดอีกได้ฮะ
ฝนตก
อันนี้ก็ตกทั้งวันนะครับ FC เนาะ สาวปานเนาะ ตกเมิดมื้อเมิดเว็นพี่น้องเอ้ยนะครับ ฮะ
ยางหมด
ฮะ
ไปกรีดยางให้ทิ้งหมดเลย
หวาย ฟ้าวไปกรีดพู้นเนี่ยนั่นน่ะ ฟ้าว
ฝนนะคะ ฝนตก ฝนตก
โอ้ย ตกแฮงอยู่ได้มื้อนี้ นี่นะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านลุง ลุงก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ลุงก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ถึงบ้านกกอกนะพี่น้องนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกาพี่น้อง ของบ้านกกอกนะครับ FC ที่อื่นไม่รู้นะครับ ลุงก็มาจากส่งทนายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ FC แวะมาที่บ้านกกอกก่อนนะครับ FC หัวหน้าชิดปากแปรก็ไปแล้วไม่เห็นรถเนาะชักพ่วงไว้ทางไหนพี่น้องนะครับ
บอกว่ากลัวเขาขายบ้าน
ฮะ นอนเฝ้าเมื่อคืนคืนนี้เนาะเช้านี่ก็นานเมื่อแต่ได้ ย่านคอยขายเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะครับ กลัวผมขายบ้านนะครับ FC นี่นะครับ บรรยากาศนะครับฝนตกก็จะมีควันคุยๆขึ้นนะครับ ตรงเขานะครับ FC ตรงเขานะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ FC ทุกๆท่าน ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ยไม่มีวันที่จะ <laughs> ลดละนะครับฝนนะครับ
บ่ายหมอกเต็มเลยนะพี่นะ
หมอกขึ้นแล้วพี่น้องนะครับ FC ผู้ควันคุยๆอยู่นะครับ FC นี่ผู้ตอนเย็นมีทะเลหมอกพี่น้องนะครับ FC อันนี้ก็ถอยมาทำไมพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ ก็มีการถอยหลังคืนกลับนะครับ FC ทุกท่านนะครับ บรรยากาศ
มีสระว่ายน้ำไหมครับ
โอ้มีสระด้วยเหรอ
ว่ายน้ำด้วย
โอ้มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ อยู่ไหนเนาะมีสระว่ายน้ำเต็มรถอันเนี้ยพี่น้องนะครับ FC มาดูเอานะครับ หลังที่จะล้นออกระบายออกนะครับ FC ร้านสกายซีฟู้ดโอ้ไปจอดไหนเนาะพี่น้องนะพี่โกครับบรรยากาศนะครับ ด้านในบ้านลุงนะครับ ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่จิโกจะไปไหนต่อครับนี่
เออไปจำปาดงครับ
ฮะไปจำปาดงต่อนะครับ FC
วันนี้ไปนอนจำปาดง
โอ้จำปาดง
แล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับขอนแก่นแล้วก็อาจจะไม่ได้เข้ามานะครับ จะได้กลับญี่ปุ่นนะครับ
โอ้จะกลับญี่ปุ่นด้วย พี่ก็จะกลับญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับพี่ ไม่ได้กลับไม่ได้ไปนะครับ FC อยู่ไทยนะครับพี่จิโกก็กลับขอนแก่นแล้วก็จะกลับญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ FC นี่นะครับเป็นเห็นหนังเนาะนะครับ FC ถอยหลังจืดจ้าดมานะครับ FC ลุงก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิดปากแปรก็ไม่เห็นรถแล้วนะครับ FC นี่นะครับ รถลุงก็จอดเจิ้นเทินอยู่นี่นะครับ FC มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนก็ยังรินๆ อยู่นะครับ FC ฝนตกนะครับ อันตรายนะครับ ขับรถถนนลื่นนะครับ แบบนี้นะครับ FC เห็นไหมพี่น้องนะครับ มีหมอกขึ้นแล้วนะครับ FC หลังจากฝนตกนะครับ มันก็ขึ้นจากไอหินไออะไรนะครับ FC ทำให้มีไอหมอกขึ้นมานะครับ FC กำลังจะขึ้นนะครับ เห็นไหมนะครับ FC บรรยากาศนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ FC นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ FC สาวปานก็อยู่ในบ้านนะ <coughs> อยู่ไหนเมื่อกี้นี่สาวปาน อยู่ข้างใน
ไปให้แอดมิน
พี่เมเดย์ไม่ได้มาด้วยนะครับผม พี่เมเดย์ได้
นี่นะครับ FC
ขอไลน์ใหม่
ลุงก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ